สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับตัว VIVO Y แปดหนึ่ง ครับ แล้วก็ VIVO Y แปดห้า ผมจะลองมา เปิดเครื่องเข้าแอปเข้าเกมให้ดูครับว่าตัวไหนมันจะ เข้าได้ประมาณไหนแล้วกันเนาะ แล้วก็จะ เปรียบเทียบรูปทรงคร่าวๆว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ก็โอเคครับผม ตั้งใจทำไว้ตั้งใจจะทำครับ เพราะว่าราคามันต่างกัน หนึ่งพัน บาท เผื่อมันจะมีประโยชน์กับใครที่กับแบบกำลังตัดสินใจอยู่ หรือกำลังหามือถือใช้อยู่อย่างนี้ครับ ก็ตั้งใจครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอก็เป็น Full View Display อัตราส่วนก็ สิบเก้าต่อเก้า เหมือนกันตามยุคตามสมัยครับ ความละเอียดก็ เอช ดี Plus เหมือนกันครับ ส่วนกล้องตัวนี้ วาย แปดห้า กล้องหน้าจะได้ที่ แปด ล้านนะครับ ตัวนี้ Y Y แปดหนึ่ง กล้องหน้าจะได้ที่ ห้า ล้าน ก็ ห่างกันนิดนึง ด้านหน้าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ ด้านข้างครับผม อันนี้ช่องใส่ซิมก็อยู่ที่เดียวกัน แต่ว่าตัว วาย แปดห้า จะดูหนาๆกว่าครับ ดูเป็นเหลี่ยมกว่าตัว วาย แปดหนึ่ง จะดูมนๆหน่อย เพราะว่าดีไซน์มันคนละแบบเลยเนาะ ส่วนด้านหลัง วาย แปดห้า จะมีสแกนลายนิ้วมือครับผม ตัว วาย แปดหนึ่ง จะไม่มี แล้วก็ กล้องอ่าตัวนี้เป็นจุดเด่นเลย กล้องหลัง สิบสาม ล้านกับ สอง ล้าน ส่วนตัว วาย แปดหนึ่ง กล้อง สิบสาม ล้าน ตัวเดียวเพียวๆ ตัว วาย แปดหนึ่ง ผมดูนะ เหมือนเหมือนเอา วาย เจ็ดหนึ่ง อะครับ มาประกบกับหน้าจอ วาย แปดห้า ยังไงอย่างนั้นเลย เหมือน วาย แปดห้า ไหม วาย แปดห้า วี เจ็ด Plus อะไรประมาณนี้ คล้ายๆนะผมว่า เอ้ย เหมือน Y Y เจ็ดหนึ่ง อะครับ แล้วก็ วี เจ็ด Plus อย่างเงี้ย คล้ายๆกันผมว่า แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็จะมี power เพิ่มเสียงลดเสียง ด้านท้ายครับผม ตำแหน่งเดียวกัน แจ็ค สามจุดห้า Micro ยู เอส บี แล้วก็ลำโพง ก็โอเคครับ รูปทรงคร่าวๆก็จะประมาณนี้ อ่า ผมจะเปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับผม พร้อมกันเลยนะ ผมจะพยายามกดให้พร้อมกันที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนเพื่อนๆคนไหนดูแล้วว่า เอ๊ะ มันไม่พร้อม ไอ้นี่เร็วกว่า อันนั้นเร็วกว่า ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็ สังเกตเลยนะครับผม ก็ตัว วาย แปดห้า นะครับ จะได้แรมอยู่ที่ สี่ จิก วาย แปดหนึ่ง จะได้แรมอยู่ที่ สาม จิก อ่า ซี พี ยู ก็ความเร็ว สองจุดศูนย์ เหมือนกันเลยครับ Octa Core เหมือนกันเลย MediaTek เหมือนกัน ความจำ สามสิบสอง จิก เหมือนกันครับ ก็เหมือน วาย แปดหนึ่ง จะมาเร็วกว่านะ เมื่อกี้นิดหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตต่อ Wi-Fi นะครับ แวบ ก็โอเค ต่อ Wi-Fi ที่เดียวกันแล้วนะครับ แวบ ฟึบ เล็งแสง ฟึบ โอเค แสงเท่ากันนะครับผม เปิด เปิดโหมดเท่ากันนะ โอเค มาเริ่มกันที่แอปแรกเลยดีกว่า อันตูตู้เดี๋ยวเอาไว้สุดท้ายเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน ก็ขอเปิดที่ ซี พี ยู ซี พี ยู แซด แล้วกันครับ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ ก็ ซี พี ยู เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันเลย แฟบ ตัวนี้แรมสี่ ตัวนี้แรมสาม อ่า Storage ก็เหมือนกันครับ ยี่สิบสองจุดสี่แปด System ก็ Android เวอร์ชันเดียวกันเลยครับ ชึบชึบชึบ ตัวนี้แบตเตอรี่ สามพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์เท่ากันครับผม โอเค ก็ต่อไปก็เป็น เซนเซอร์บล็อก หนึ่ง สอง สาม ไล่ๆกันครับ ก็อ่า โอเค เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ อุ้ยอยากฟ้าร้องด้วย ระหว่างอัดอยู่ฝนก็ตกไป ไม่เป็นไร ใจใจเรามันรัก ก็ Google Chrome หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะครับ เข้าอีกสักหน้าหนึ่งแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไม่ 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 ไม่ติด เออ ติดอยู่นี่หว่า มาช้าเองอ่ะ ติดอยู่นะ เมื่อกี้พร้อมกันอยู่นะ แต่ตัวนี้มันมาช้า ก็โอเคครับ การอ่านหน้าจอก็ ลื่นติดมือดี จืบ แต่ว่าดูเหมือนตัวนี้จะ หน่วงๆกว่าตัวนี้อยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ Facebook นะครับผม หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เป็นอะไรเนาะ โอเค ผมขออนุญาตให้โอกาสอีกทีหนึ่ง เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับผม ตามที่เห็น ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับผม ลื่นติดมือ เพียงพอต่อการใช้งานครับ ก็ YouTube แล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเปิดคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม เชฟ ขออนุญาตดูที่ วาย แปดหนึ่ง ก่อนนะครับ ตัวนี้ดูความละเอียดสูงสุดก็ความละเอียดหน้าจอครับ เอช ดี ธรรมดา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เสียง
사랑해요. Pourquoi je t'aime.
ประมาณนี้เสียง มาดู วาย แปดห้า ดีกว่า
사랑해요. Pourquoi je t'aime. Why?
เสียงก็น่าดังกว่าตัว วาย แปดหนึ่ง อยู่ครับ ก็ ตัว ความละเอียดวิดีโอที่ดูได้ก็ เอช ดี เหมือนกันครับผม เท่าๆกันเลย โอเค ก็มาลองเข้าเกมกันดูบ้างครับ พับ จี Mobile หนึ่ง สอง สาม ด้านบนเป็น วาย แปดห้า นะครับ ด้านล่างเป็น วาย แปดหนึ่ง คู่พี่คู่น้อง ผมว่าจะลองทำ วาย แปดหนึ่ง กับ หัวเว่ย วาย เก้า ใครอยากให้ทำกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ ขออนุญาตแตะไว้ไม่ให้หน้าจอมันดับ ก็มาดูที่ตัว วาย แปดห้า ก่อนนะครับว่า ตั้งกราฟิกได้ประมาณไหน ไม่รองรับ รองรับที่สมดุลนะครับ frame rate ได้กลาง ก็น่าจะเหมือนกันนะผมว่า ได้สมดุล frame rate ได้กลางเหมือนกันครับผม ก็ พับ จี ไปแล้ว อาร์ โอ วี ต่อเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้มันขึ้นมามันไม่มีผลกับการรันนะครับ เพียงแค่เราจะแตะช้าเจแตะเร็วก็เท่ากัน ผมลองหลายทีแล้ว ด้านบนเป็น วาย แปดห้า นะครับ ด้านล่าง วาย แปดหนึ่ง อืม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ Free Fire ครับผม หนึ่ง สอง สาม Free Fire หนึ่ง สอง สาม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ลองสุดท้ายครับผม Play Store ลองสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม ก็โอเคครับ ตามที่เห็นเลยนะครับผม ก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย เพราะว่าพื้นฐานแล้วใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกัน แต่ว่าต่างกันที่แรมครับ ตัวนี้ได้แรมสี่ ตัวนี้ได้แรมสาม อ่ะ มาดูคะแนนอันตูตู้กันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ไอ้ยะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ห่างกันไม่มากครับ เท่าๆกันเลย ก็ดูคะแนนข้างในกันเลยดีกว่า อ๋อ อันนี้ก็ไล่ๆกัน นี่ก็ไล่ๆกันนะครับ ไล่ๆกัน ไล่ๆกัน ก็ไม่เยอะมาก ก็สรุปแล้วนะครับ ผมว่าในเรื่องของ ซี พี ยู ในเรื่องของไอ้เนี่ย ก็น่าจะไม่ต่างกันมาก แต่จะต่างกันตรงที่แรมมาเนาะ แรมได้มาเยอะกว่าจิกหนึ่ง มันก็ มันก็ มันก็จะดีกว่าอยู่นะผมว่า แล้วก็อีกเรื่องรูปทรงด้วยแหละ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเหลี่ยมๆหน่อยครับ รูปทรง แล้วก็ได้กล้องคู่อย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นจุดขาย แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือ เพิ่มแค่พันเดียวประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ เฮ้ย แค่นี้ก็พอแล้ว เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ปลดล็อกใบหน้าเอาก็ได้ ไม่ต้องมีสแกนลายนิ้วมือก็ได้ ถูกกว่าต้องพันหนึ่งแน่ เออ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็โอเคครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ